สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ของยุ้ยค่ะ Next Gen Ranger รุ่น XLS สี่ ประตูค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน ซีซีค่ะ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แต่งสไตล์ออฟโรดนะคะ ใส่แม็กยางขอบ สิบแปด ค่ะ หล่อเท่สุดๆไปเลยนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ซึ่งแบบว่าแต่งได้ขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จะหล่อแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะรีวิวนะคะ เรามาชมความหล่อรอบคันของคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ขอบอกว่าแต่งหล่อมากๆเลยนะคะ แบบสไตล์ออฟโรดนะคะ และเป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะสำหรับด้านบนค่ะของฝากระโปรงรถนะคะ ยุ้ยใส่สกู๊ปค่ะ ทรงฟิตลายไรโน่นะคะหรือตัวแรดนั่นเองนะคะทำสีขาวตัดดำด้านค่ะ กระจังหน้าเปลี่ยนยกเซตใหม่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor วี ซิก นะคะ พร้อมด้วยตัวอักษรฟอร์ดสีดำด้านและไฟแสงสีส้มนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะสำหรับไฟหน้าค่ะของตัวเจ้า XLS นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าทรง C-Cam นะคะ พร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟวิ่งกลางวันแบบนี้นะคะอ่าวิเสริมไฟหน้าด้วยครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ค่ะ และด้านข้างของตัวรถค่ะครอบอ่าตัวซุ้มล้อนะคะ สีดำด้านมีหมุดหล่อนะคะ และด้านล่างเลยค่ะ เป็นซีรีส์แม็กยางขอบ สิบแปด ค่ะ แม็กแบบออฟโรดสีดำล้วนเลยนะคะ มาพร้อมด้วยยาง All Terrain นะคะ สักขนาดอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ด้านข้างระบุว่าเป็นเทอร์โบนะคะ หมายความว่ารถคันนี้ของเราเป็นซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองค่ะ และกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวตรงกระจกด้วยนะคะ ด้านบนค่ะ ราวหลังคาสีดำด้านค่ะ และด้านข้างเป็นลายสติกเกอร์ลายเสือดุๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ตาสีแดงด้วยนะคะ ประตูค่ะมือเปิดสีดำด้านค่ะ ด้านท้ายของตัวรถค่ะ บาร์เหล็กของ Outlander ค่ะ และด้านท้ายมีสติกเกอร์คำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะสำหรับไฟท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายสีดำด้านค่ะ และด้านล่างเลยนะคะ เป็น กันชนท้ายเหล็กของ Outlander เช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมด้วยห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะสำหรับตัวเจ้า XLS นะคะ มีกล้องถอยฝังในโลโก้ด้วยนะคะ ยุ้ยเสริมในตัวของฝาท้ายนะคะ เป็นลายสติกเกอร์นะคะ และคำว่า Ranger สีดำให้ค่ะ แต่งดูๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ สำหรับภายในเจ้าคันนี้ค่ะ ขอบอกว่ากว้างขวางและน่าขับน่านั่งมากๆเลยนะคะพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยครบเลยนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอนะคะดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะ และตรงกลางเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ Touch Screen นะคะ ซึ่งไวมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้หก สปีดค่ะ และมีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ให้ด้วยนะคะ คันนี้โอ้โห ฟังก์ชันครบเลยนะคะ และที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะคะ และสามารถสตาร์ทรถได้จากโทรศัพท์มือถือได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่าสำหรับคันนี้นะคะโปรโมชั่นมีเพียบเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะได้ Next Gen แต่งหล่อๆก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ เบอร์ด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง สาม หก เก้า แปด สอง ค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้อยู่ได้เลยนะคะยุมีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็พร้อมมอบโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ยุลาไปก่อน คลิปหน้าเป็นรุ่นไหนติดตามที่ช่องของยุได้เลยนะคะ รับรองรถหล่อๆมีให้ดูเพียบเลยนะคะ วันนี้ยุลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย